เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรพร้อมกันได้ปะต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แก้มวิชญานี
คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปร หรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
โอ้ แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงให้เธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกันหนัก แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไร ก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึงนะครับผมผมกันนภัทรนะครับ
สวัสดีนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แก้มวิชญานีค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ก็ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเนาะได้มีโอกาสมาร้องเพลงในวันนี้นะฮะ สวยมากๆขอบคุณมากครับผมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แก้มพี่แก้ม เอาน้ำกันหล่อแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
นี่เมื่อกี้คุณได้คุณพี่แล้วกัน
คุณพี่นะฮะ
คุณพี่
คุณยายแล้วเหรอฮะ
คุณยาย หน้าไม่ได้นะคะคุณยายไม่ได้ค่ะ
ไม่ไม่ได้ ครับ
ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ
โอ้โห คนเราพูดความจริงกันดีมากเลยนะครับผม
อืม จริง คุณป้าแล้วกัน
คุณป้าดีกว่า คุณป้านะครับ วันนี้ก็มาร่วมงานนะครับ Jazz in the World Heritage
ใช่ ค่ะ โอ
นะครับโอ้โห
้ เป๊ะเวอร์
ท่องมาสามวันแล้วนะครับผม Jazz
เป๊ะเวอร์จริงๆ
ในดวงใจของเรานะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเราเองก็ได้มีโอกาสมาร้องเพลงนะครับ
ค่ะ
เพลงต่างๆ ก็วันนี้มีเพลงมาเยอะมากมายเลย แล้วก็จะมีโอกาสได้ร้องเพลงแบบว่าเพลงของเราเองบ้าง
ใช
แล้วก็จะมีแบบว่าเดี๋ยวหายไปบ้าง
่ อืม
แล้วเดี๋ยวกลับมาบ้าง
ใช่อย่างเดี๋ยว
นะครับผม
เดี๋ยวแก้มอาจจะหายไปยาวเลย
ใช่ครับ
กลับมาอีกที ก็ต้องอยู่นะคะทุกคน
ครับผม คือรับรองว่ากลับมาเนี่ย อยู่กันจนจบงานแน่นอน
อ่า
นะครับผม แต่ว่าต่อไปเป็นนักร้องที่ต้องบอกว่า เอ่อเป็นความภาคภูมิใจของเรา
มากจริงๆ
เป็นศิลปินที่น้ำหนักเยอะที่สุดในสี่โพดำ นะครับ
เดี๋ยว
รู้เหรอว่าใคร ตั้มเหรอฮะ
อุ๊ยถ้าไม่
เอ้ยตอนนี้ก็มาเหมือนกันนะตอนนี้ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เหมือนกัน
ก็ไม่แน่นะ แต่ตอนนี้เราน้ำหนักลดลงแล้วใช่ไหมคะโอเคนะคะ
ใช่ใช่ครับผม ผมก็นิดหนึ่งฮะครับผม
ลดลงแล้วใช่ไหมคะ
ขึ้นครับผม
<laughs> ไม่ก่อนอื่นอยากจะทราบว่าได้ติดตามรายการสี่โพธิ์ดำไหมคะ
อ่า เอาขอเสียงแฟนรายการสี่โพดำหน่อยแล้ว โอ้โห น่ารักมากอ่าด้านนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ
ขอบคุณมาก โอ้
ทักทายทักทายนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นฟรีคอนเสิร์ตเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มี พี่น้องชาวจังหวัดอยุธยามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมวันนี้ก็ดีใจมากแล้วก็เดี๋ยวมีเพลงเพราะให้ฟังเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะมีส่วนร่วมนะครับผมร้องเพลงไหนได้ก็ช่วยกันร้องได้เลย
ใช่ค่ะ ช่วยกันร้องได้เลยวันนี้เต็มที่นะคะ
นะครับผม ครับ
ตอนนี้
พร้อมแล้ว
พี่ว่าน้องพร้อมแล้ว
ยืนรอนานแล้วไขมันละลายแล้ว ขอเสียงกับน้องโดมจารุวัฒน์ครับผม
Birds
High, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. I'm feeling so good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom in a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. It's a new world and a new world and a world for me. ขอบคุณครับ For me. ขอเสียงปรบมือให้กับวงออเคสตราด้วยครับ Stars when you shine, you know how I feel. Sense of the pine, you know how I feel. Oh, freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life, It's a new life for me, and I'm feeling so good. Feels so good. I'm feeling so good. Ooh.